สวัสดีค่ะ ช่องยายวันชาแนล เนาะวันนี้ยายวันจะทำจ้อผักกาดเนาะ จ้อผักกาดคนแป่เนาะดูว่าทำยังไงเนาะอันนี้ก็ต้มน้ำซุปเนาะก็ใส่คนอไปก้อนนึงคนอซุป เนาะ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วคราวนี้เราก็ ใส่พอน้ำเดือดนะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ กระเทียมนะกระเทียมกระหอมที่เราทุบเสร็จแล้วนะ แล้วก็ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป ถ้ามี ถั่วเน่าเนาะเราก็ใส่ตำถั่วเน่าใส่พอดีแถวนี้มันไม่มีถั่วเน่าก็ไม่ต้องใส่ ก็ไม่ต้องใส่ <laughs> นี่ เราก็จะเอาหมูใส่ นะคะเราจะเอาหมูใส่นะ วันนี้มันไม่มีกระดูกหมูแต่เราจะเอา3ชั้นทำ ต้มหมูให้เปื่อย เราเอา3ชั้นทำ ต้มหมูให้เปื่อย ต้มหมูให้เปื่อยเปื่อยนะแล้วก็ อันนี้ไว้เก็บไว้ นี่ก็เป็นพริก ย่างนะพริกย่างนะบ้านยายวันก็เรียกว่าพริกเผาพริกย่างเนาะย่างไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเหลือเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายนะ แล้วก็จะมีกะปิ นะ กะปิแล้วก็ ผงปรุงรสนะ แล้วใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไป นี่ ใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไปนะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวหมูแล้วก็มี น้ำมะขามเปียกเนาะน้ำมะขามเปียก ก็เคี่ยวหมูก่อนเนาะเคี่ยวหมูก่อนนะคะ เคี่ยวหมูให้มันเดือดๆก่อนเนาะ เคี่ยวหมูให้เดือดๆเนาะ เดือดละเดือดแล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกลงไปนะแต่ยายวันจะใส่ทั้งสังมะขามเลยนะ ยายวันไม่กรอง ก็ใส่กะปิ ใส่กะปิลงไป แล้วก็ใส่ปลาร้าเนาะ กะปิ ก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไป ใส่ปลาร้าลงไปนะคราวนี้ก็ให้มันเดือด ให้มันเดือดเดือด รอให้น้ำเดือด มันก็จะนัวๆอย่างนี้แหละ กลับไปนี่ยายวันก็จะไปหาปลาร้าอยู่ ไปหาหนังควาย <laughs> หนังควายมาจี่ เห็นตาพันไอ้ละไทยบ้านนอกเนาะ รอให้มันเดือดเดือด เดือดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาพระเอกเราลง นี่พระเอกของยายวัน ผักที่ยายวันปลูกอ่ะนี่มันเพิ่งจะเป็นดอก นี่ดูก้านมันใหญ่มาก เพิ่งจะเป็นดอกก้านใหญ่มาก ก้านใหญ่ ว่าจะเลือกนะว่าจะเลือกอยู่ เลือกเอาก้านมัน เลือกเอาก้านมันใส่ก่อน กี้ก็ลืมแยก กำลังเดือดเลยหอม หอมปลาร้าหอมกะปิ มันจะเลือกเอาก้านมันใส่ก่อน เพราะใบมันเปื่อย ใบมันเปื่อยง่ายเราเอาก้านมันลงก่อน มันก็มีดอกอยู่ ก้านมันลงก่อนค่ะ ก้านมันนานเปื่อย รอน้ำมันเดือดเดือด หอม หอมมาก นี่จะเป็นก้านมัน เดี๋ยวเราจะเอาก้านลง เคี่ยวไปก่อน เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว นี่ใส่สามชั้น ถ้ามีถั่วเน่าเราก็จะตำถั่วเน่าใส่นะ แต่ถ้าคนไหนชอบก็คือเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมเข้าใส่ เจียวกระเทียมเข้าใส่ คนไหนชอบก็เจียวกระเทียมใส่นะเดี๋ยวรอพักนึงเคี่ยวไปก่อนนะ เคี่ยวก่อน เคี่ยวก้านมันก่อน อันนี้กระเทียมเจียวใส่โรยหน้า เคี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ผักกาดลง เอาผักกาดลงไปนะ อันนี้จอผักกาด ผักกาดลงไป หม้อมันจะเล็กไปหน่อยนึง เดี๋ยวมันก็ยุบ มันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ยุบ เห็นละ เห็นละ เห็นหางแล้ว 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 เคี่ยวให้ผักมันยุบ ผักมันนิ่ม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จ ปิดฝาก่อน อันนี้น้ำได้เดือดได้ที่แล้วนะ ให้ผักก็เริ่มเปื่อยละ เดี๋ยวก็อันนี้ได้ละ เดี๋ยวก็เอาพริกใส่ พริกที่เรานี่เมื่อกี้เนี่ย พริกใส่ พริกใส่ลงไป แล้วก็เอากระเทียมเจียวลงไป เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว นี่คือจอผักกาด พูดไปพูดมายายวันก็ว่าเหมือนต้มจับฉ่ายเนาะ เหมือนกันเลย เนี่ยคือจอผักกาด เห็นไหม ก็หักพริกใส่อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วก็ผักก็เปื่อยละ มาชิมรสก่อน มันจะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวน้ำมะขามเปียกนะ ถามว่าเผ็ดไหม ก็ไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ด ก็เหมือนต้ม เหมือนไอ้อะไรนะ ต้มจับฉ่าย แต่มันคนละอย่างกันนะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเรา เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับจอผักกาด มากินข้าวเด้อ เห็นเป็นไงก็กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะคะ